เขาสอนให้กดหัวเหรอ แมทธิวถามแรง โดนทัวร์ลง ดราม่าอีกรอบ เดินทางมาถึงคู่ที่ แปด สำหรับเวทีมวยดารา Ten Fight Ten ซีซั่น สอง ระหว่างหนุ่มอเมริกา ยูทูบเบอร์ดังเมืองไทย เนท MyMateNate วัย ยี่สิบแปด ปี จากทีมสีดำ ปะทะกับนักแสดงหนุ่มสายบู๊ ธันน์ ธนากร วัย สี่สิบ ปี จากทีมสีขาว ผลปรากฏว่าครบ สาม ยก เนท เอาชนะไป สอง เสียงเสมอ หนึ่ง ซึ่งครั้งนี้ก็หนีไม่พ้นดราม่าหลังรายการจบ ต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าคู่ชกต่างทำผิดกฎ และไม่มีน้ำใจนักกีฬาต่อยกันโหดมาก ล่าสุดแมทธิวก็โดนดราม่าไปด้วย เมื่อในคลิปของเนทถ่ายทำเบื้องหลังการชกตลอดการแข่งขัน พบบางช่วงบางตอนที่หนุ่มเนทไปยกมือไหว้และขอโทษจากทีมขาว แต่กลับถูกแมทธิวดีนถามกลับด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่ามันเป็นฟาวล์นะ มันไม่ดี เขาสอนให้กดหัวเหรอ ซึ่งฝ่ายเนทได้ส่ายหัวปฏิเสธ ท่ามกลางนักมวยฝั่งสีขาวที่ยืนรายล้อม งานนี้ทำเอา ไอ จี ของหนุ่มแมทธิวร้อนแรงขึ้นมาทันที โดยในรูปล่าสุดหนุ่มแมทธิวได้ลงรูปหนุ่มเจ๋งบิ๊กแอดที่แข่งรายการนี้เหมือนกัน ซึ่งรูปดังกล่าวก็ถูกชาวเน็ตเข้ามาถามว่าทำไมต้องพูดว่าหนุ่มเนท และพากันว่าเรื่องไม่มีน้ำใจนักกีฬา รวมถึงถามหาความถูกต้อง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ